ตาแรกของอัปเดตใหม่นะครับ Fortnitemares คลิปนี้นะครับผมตัดมาจากไลฟ์ใน TikTok นะครับ เสียงมันก็อาจจะมั่วๆนิดนึงนะ ถ้าใครอยากดูไลฟ์ใน TikTok นะครับ พิมพ์ไปเลยนะฮะ itepdome Copy ใน TikTok ฝากไป follow ด้วยนะครับ
ไปบังเกอร์
ไปบังเกอร์ โอเคครับ let's go บังเกอร์ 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 อ๋อ ไม่ใช่รถไฟ นี่ดิฟ มาดี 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 ถือมีดแล้วมันจะเป็นผีแบบนี้นะครับ ดูหน้าตัวเองไม่ได้อุ๊ยตกใจน้อง ยิงพี่ทำไมอะไปต่อไปต่อ เดี๋ยวเราไปเมืองใหม่กันต่อนะครับ แต่รถเราไปไหนแล้ววะ ทำไมกูจอดตรงนี้น้องน้องรถติดรถรถติดว่ะ โอเค มุ่งมุ่งมุ่งมาก โอ้โห เมืองอะไรเนี่ย มาปลดล็อกแมปปั๊บ เรียบร้อย อุ้ย เจอคน เจอคน อุ้ย มันยิง มันยิง นี่ไง
และก็คลิปสอนเล่น Fortnite ปี
นี่ไงสแกน
สองพันยี่สิบสี่
โอเค ค่อนข้างจะนานนะครับวิ damage เจ็ดสิบ นี่ไง ตายไปเดโอ้ย มีอันนี้ด้วย ไม้กวาด ไม้กวาด ไม้กวาดเหมือนจะเป็นอันใหม่ปะ Witch Bloom อันเก่ามันไม่ใช่สีแดงอะอันเก่ามันจะเป็นสีแบบปกติ ของเต็มตัวแต่เราก็
อันเก่าหมด
อ๋ออันเก่าหมด โอเค มาน้องขึ้นมา
ผมเคยเล่นมาหมดละ
เฮ้ยเคยเล่นหมดละ ขอพี่ขอแทงก่อน เพราะมันจะแรงขนาดไหนนะครับ ขอแทงก่อน มึงเป็นบอทเป็นบอทก็แทงนี่ไง เอาไม่ใช่ตีเมื่อกี้เหรอ อืมอืมอืมเอ้ย อันนี้คืออะไรอ่ะสกูไปดู อ๋อ เอาไว้ฮิว อ่า แบ่งพี่กินบ้างดิ เฮ้ยเออ
และก็คลิปหนึ่งคิวลด resolution
อ๋อโอเคกินประมาณนี้ ไปรู้แล้วทิ้ง
วิ่งได้ไม่จำกัด
วิ่งได้ไม่จำกัด โอเค
แถมเพิ่มเลือด
เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวของใหม่เฟี้ยวนะครับ ขึ้นมาครับขึ้นมาไปเดี๋ยวตอนนี้เราไปล่าก่อนนะครับ มี fall damage วะเราหยุดปึ๊บ ถ้าลงไง อ๋อ คลิกซ้าย ไป ไล่ล่าต่อ สามสองหนึ่ง มันมีเลื่อย กูมีมีด มันมีเลื่อย มันมีเลื่อย มันมีเลื่อยไอ้เหี้ยเลื่อยมันแรง
ผมเล่นบนจอย
เล่นมันจอยเหรอ แต่พี่ค่อยไม่ค่อยจอยแล้วว่ะ เจ็บว่ะ บินกูบินแล้วบินแล้ว ผีเผลอกู กูหนี โอเค ไม่มี fall damage นะครับ น้องน้องน้องถอยถอย ถ้าน้องเอาได้น้องก็เอา นะ แต่พี่ถอยก่อน พี่เจ็บ มันตามปะวะ มันแค้น ผมไม่ได้ฟันมันเลยอะเฮ้ยมันมันแคร์นะเนี่ยมันแคร์นะเนี่ย
มีเอ็มแค่ระยะใกล้ไง
อุ้ยมันจะประแทงหรอมันจะแทงหรอแทงหรอแล้วฝีมือเท่านั้นใช่อืมเฮ้ยเลื่อยเลื่อยอยากลองเลื่อยมั่งอะอ่าเฮ้ยไม่ใช่เลื่อยอันนี้แต่เลื่อยมันไม่ใช่มัน
ส่วนระยะไกลฝีมือเท่านั้น เรื่อยๆมันอาวุธเก่าไม่ใช่หรอ
ใช่อุ้ยมึงมาตอนไหนเนี่ยโอ้โหแรงน้องน้องไปไหนอะน้องไปอยู่ที่ไหนช่วยพี่ก่อนนั่นกูตายเลยไหนดูสิอ้าวอ๋อน่าจะพิมพ์อยู่ <laughs> อุ้ยไปน้อง
มีแต่ของเก่าทั้งนั้น
น้องต้องแก้แค้นให้พี่ละเอาของเก่ากลับมาก็ดี
บิ้วอย่างเอาเลย
บิวอย่างเอาขอบคุณครับไปกินสกูปี้ดูแล้วก็วิ่งโอ้ยมันมีมันมีซาวให้ด้วยปึ๊บผมไปเก็บรูทใครมาวะแมทเต็มเลยไอตัวเมื่อกี้ตึงอยู่นะตัวเดียวที่ตึงในแมปอะโอ้ถือปืนอะไรเนี่ยเฮ้ยเพื่อนมาเฮ้ยมันดึงเพื่อน
ผมต่อเมาส์คีย์บอร์ดเล่นจอยเลยดับ
เอ้าต่อมาพี่บอร์ดโอเคครับคุณภาพกันนี่หว่า
แอบ แดงที่ผู้ติดตามเยอะสุดและ
ใช่น่าจะใช่โอ้โหอันนี้บอทอันนี้บอทเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว reload แล้วนึงเฮ้ยขอเวลาพักหน่อยดิโอ้โอ้มันเอาจัดเลยอะเอาจัดเลยอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว reload นานนานลูกโป่งปะเฮ้ยยิงไม่โดนโอ้ยมัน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 ดึงมันดึงมันดึงโอ้ยอันนี้อันเก่าหรืออันใหม่วะคุณภาพกันอีกแล้วทุกคนน้อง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 อยู่ไหนอะ
ทำไมบินได้ อันเก่าหมด
อันเก่าหมดโอเคครับพี่เนียนอยู่มันไม่เห็นพี่
มีอันไม่ไม่กี่อัน
อันไม่ไม่กี่อันโอเคครับน้องไม่มีของฮิวเลยอะน้องมีค้อนสามอันอะเฮ้ยเม็ดเดียวนะเนี่ยลงรถปุ๊บไปวิ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชักชักชักสเปซเก็บเก็บเออมา วงรถทีละสอง มาน้องเราทำได้ ขอแค่ให้พี่เกิด เกิดละ เฮ้ยเฮ้ยมันมาปะ มันมาปะ เฮ้ย เฮ้ยนี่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 ในวงเลยในวงเลย ไอ้ตีนี้มันซื้อบอทมาว่ะ สู้ยากว่ะ เหลือ เหลือตี้ท้าย สองสองว่ะ แต่เราไม่มีของอะน้อง อ๋อนี่ไงขอบคุณมากนะสำหรับค้อนหนึ่งอันปึ๊บ ปลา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 อะไรเนี่ย ปลาอะไรไม่รู้เก็บก่อน อ๋อไม่ใช่ปลา เห็นเป็นปลาขอบคุณมากน้อง แต่พี่ต้องมีอันนี้ด้วย แล้วก็มีเกาะด้วย มันเหลือแค่สองตี้มันเหลือตี้เดียว มาดิบวกกันแบบแฟร์ๆเปล่ารอให้ผมฟาร์มก่อน โอเคแมทพร้อมมาดิ อืม
เอาเซิร์ฟเปิดแล้วเหรอครับ
ใช่ครับเพิ่งเปิดเมื่อกี้เลยอันนี้ตาแรกเลย ผมกดกันเป็นคนแรกอะ่ะ เฮ้ยมาดิไอ้หนุ่ม พี่พร้อมละพี่พร้อมละพี่พี่ เบาอย่างวะ ยิงเบาเบา ยิงมันน้องยิงมันน้องพี่ไม่มีกระสุนพี่กระสุนหมด
เล่นในแม่ยังครับ
แต่งหนึ่งแต่งหนึ่งไปต่อไปต่อ ไปกันต่อไปกันต่อตรงนี้ตรงนี้ กำลังเล่นครับผม Nightmare ไหนอะ หมดใหม่เหรอ In the box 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 โอเคสวยงาม มันจะมีล่มเปล่าวะหรือว่าไม่มี อ่ะ ของใหม่ก็จะประมาณนี้นะครับ ถึงไม่ค่อยได้ใช้ก็เถอะ อ่ะ
สวยพี่สวย
เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับตาแรกของอัปเดตใหม่นะครับก็ชอบไม่ชอบยังไงนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมนะครับไป follow ใน TikTok ด้วยนะครับไลฟ์ทุกวันที่ว่างนะครับมาเวลาที่คาดไม่ถึงนะฮะติดตามรอได้เลยนะครับ